Good morning เวียดนาม ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกับเข้าสู่ Padzang Channel ฮะวันนี้เรามาตะลุยอวกาศกันในเกม astroneer ครับ เนี่ยฮะดูวิวสิครับโอ้โห แม่คุณเอ้ยสวยมากแล้วก็นี่ฮะเรามีแขกรับเชิญที่อยู่ข้างๆเลยฮะนี่โดโด้นั่นเอง
โดคนเดิมครับ
คนเดิมฮะ
เพิ่มเติมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่
เป็น
GGW TV เรียกง่ายดี
GGW <laughs> เดี๋ยวต้องไปนั่งตั้งค่าใหม่เนี่ยฮะ นี่คือเกม
<laughs>
ขอต้อนรับเข้าสู่เกม astroneer นะฮะนี่คือเกมแนวอวกาศที่ภาพสวยมากและน่ารักมากนี่อันนี้ก็คือ
และผมเล่นได้เป็นด้วย
ใช่อันนี้โดโดเขาก็ ลงเล่นครั้งแรกครับประเดิมซื้อมาแล้วก็เล่นเลยนี่บอกไว้ก่อนว่าเกมนี้
เพิ่งลงเสร็จเลยอะ
ใช่ไหม เนี่ยฮะจะบอกว่าเกมนี้นี่คือแบบ บรรยากาศแบบโอ้โหฟินมากอ่ะบอกเลยเนี่ยฮะดูสภาพแวดล้อมแบบสีสันสวยสดงดงามมาก ตอนนี้ก็อันนี้คือผมเล่นไปก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้วก็สร้างฐานได้ในระดับหนึ่งแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะทำอะไรบ้างก็จะมาสอนพื้นฐานก่อน ง่ายๆนะโอเค ในเมื่อโดโดเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเดี๋ยวเราจะ ลงไปกันเลย เอื้อขาหัก เอือ นั่นเสียงดังกรอบอย่าตกใจฮะเมื่อกี้สไลด์ได้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ backpack ข้างหลังกันก่อนนะฮะนักบินอวกาศทุกคนก็จะมี backpack อยู่ข้างหลังอยู่นะฮะให้เรากดที่ Q ฮะกดที่ปุ่ม Q กดปุ่ม Q เสร็จปุ๊บมันก็จะมีในส่วนของช่องใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆนะฮะตรงกลางก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า แบตเตอรี่นะฮะเป็น energy เอาไว้ใช้ทำอะไรเอาไว้ใช้กับอุปกรณ์ที่เราเอาไว้สำหรับขุดเหมืองแร่นะฮะ ส่วนแท่นสีฟ้าข้างบนเนี่ยก็คือออกซิเจน
พี่โจออกซิเจนหมดทำไง
ถ้าออกซิเจนหมดให้ไปที่
อ๋ออ๋อ
นี่ให้กลับเข้าฐานโอเค
โอเค
อันนี้พอดีผมไปโดออกซิเจนมาฮะออกซิเจนมันก็จะมีให้เราเก็บเหมือนแร่เหมือนกันนะฮะอยู่ตาม map ต่างๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเพื่อความปลอดภัยเรากลับเข้าฐานก่อนนี่ เนี่ยฮะนี่คือลักษณะของฐานเราฮะที่อันนี้ก็คือยังเพิ่งสร้างเบื้องต้นเองเพราะว่าเราต้องไปเก็บในส่วนของพวก
โอเคครับ
material ต่างๆ ก็คือเริ่มเกมมาเนี่ย
ฮะเบื้องต้น
ใช่เบื้องต้นก็คือ นี่ครับอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า
โอ้ my god
pod นั่นเอง นี่ pod นี้เราจะได้เริ่มได้ตอนเริ่มเกมนะฮะก็คือเราเข้าหน้าเมนูปุ๊บมันจะมีให้เลือกตัวละคร4ตัวแล้วก็จำเข้าไปใน pod ลงไปยังดวงดาวต่างๆนะฮะ
อ้าว
นี่เอาไว้เป็นจุด save ได้ด้วย
พี่มีคนเดียวเหรอ
ก็อยู่
พี่โจ
เนี่ยทั้ง
มีอันเดียวเหรอ
มีอันเดียวต่อคนไงต่อคน
โอ้
มีอันเดียวต่อคน
ของผมล่ะ แป๊บนึงนะของผมนะอยู่ไหนวะ
ของโดโดนี่ต้องสร้างอีกโลกหนึ่งอ่ะถึงจะมีของตัวเองอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือมาจอย
<laughs> ลืม โอ้ อ๋อ
ก็จะเป็น ใช้ร่วมกัน
จอเดี๋ยวที่แกสร้าง
ใช้ร่วมกัน ส่วนที่วางอยู่บนพื้นเนี่ยมันก็จะเป็นพวกเขาเรียกว่าเนี่ยฮะที่จะเป็น material ต่างๆอย่างเช่นอันนี้เขาเรียกว่าเป็นออร์แกนิก ออร์แกนิกได้จากอะไรได้จาก พวกพืชพันธุ์ต่างๆที่อยู่รอบๆเนี่ยฮะมันก็จะดูดเข้ามา
วัด
งงแล้วสิงงแล้วสิงงแล้วสิเนี่ยนะฮะ เนี่ยเราก็ได้ใน
เฮ้ย
นี่แล้วเดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูฮะนี่มันก็จะเป็นในส่วนลักษณะเป็นแบบ เป็นชั้นๆนี่วางไว้
จะกินข้าวโพดอ่ะพี่โจ
กินข้าวโพด <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวโพด
อยากกินข้าวโพดอ่ะ
นั่น
รูปร่างเหมือนมาก
ก็เวลาหยิบของเวลาจะหยิบพวกนี้ทำยังไงฮะก็ง่ายๆฮะคลิกซ้ายเลย คลิกซ้ายที่ตัว วัตถุต่างๆตัว object แล้วก็ลากไปมาเราสามารถทำอะไรได้มั่งเรานี่เอาไปแปะ <laughs> แปะหลังเพื่อนก็ได้เก็บเข้าของตัว
อ๋ออ๋อ
แปะเข้าของตัวเองก็ได้นี่
โอเคโอเค
แล้วก็
อ๋อ
ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีสิ่งก่อสร้างที่เราต้องใช้นะฮะแล้วก็หยิบเอามาวางมันจะมีสล็อตของมันอยู่เราก็วางแปะลงไปจะ
พี่โจครับคาบคองไง
ครับของใช่ไหมโอเคเดี๋ยว ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องหาแร่ที่ชื่อว่า compound ก่อน compound ก็คือเขาเรียกว่าเป็นสารประกอบ เราจะหาได้อย่างไรเราก็เดินไปเรื่อยๆก่อน
ไหนวะ
ตอนนี้เราต้
เดินไปเรื่อยไม่มีจุดหมาย
องเพื่อความปลอดภัยเราต้องอยู่ตามสายจูงพวกนี้นะฮะ สายจูงนี่
สายจง ตัวอะไรวะเนี่ย สรุปเราเป็นตัวอะไรพี่โจ
ไม่ใช่ <laughs> สายจูงนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น สายที่เอาไว้ต่อเชื่อมพลังงานของเรานะฮะ เวลาเรา เดินทางไกลๆเราอาจต้อง craft เยอะๆหน่อย เพื่อที่ว่าจะได้มีพลังงานเลี้ยงตลอดเวลา ถ้า compound ล่าสุดพี่ขุดไปแล้วไม่รู้มันจะมีโผล่ตรงไหนหรือเปล่า ต้องค่อยๆดู มาดูตรงนี้กันดีกว่า นี่เห็นสีเหลืองนั่นไหม สีเหลืองนี้ก็คือ
ไหนไหนไหน
เนี่ยสีเหลืองนี้ก็คือเป็นพลังงานนั่นเองเป็น energy วิธีดูดมันมาก็คือให้กดปุ่ม E นี่ กด E ปุ๊บมันก็จะได้เป็นปืนเขาเรียกว่าเป็นปืนดูดแร่
รวมอี อ๋อ
แล้วเราก็กดคลิกซ้ายไปเลย นี่ดูด
ไหนไหนไหนนะสอบสอบ test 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 test
เฮ้ยไปไหนแล้ว โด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  โดโดขึ้นมา เราต้อง
test ระบบไง
save พลังงานไว้ เนี่ยฮะ เราก็จะได้นั่นออกซิเจนเตือนแล้ว 50%
เอาสิเอาสิเอาสิ เสาอยู่ไหน
เร็วๆนั่นนั่นนั่นสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
เสาอยู่ไหน
นี่
อ๋อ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 
นี่ฮะ สีฟ้านี้ก็คือแท่นออกซิเจน นั่นเอง เดี๋ยวจะดูดมา นี่ ดูดมาแล้วฮะ นี่เราก็จะได้เป็น
อ่าพี่โจหายไปไหน
ดูดออกซิเจนอยู่ เราก็จะได้ออกซิเจนเป็นก้อนขึ้นมานะฮะ นี่ออกซิเจนก็จะเป็นสีฟ้า เอาไว้ใช้กับ แถบสีฟ้าด้านบน อันนี้ก็จะเป็นแท่นตัวกระป๋องพลังงานนะฮะ เอาไว้ใช้กับตรงกลาง โอเค อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
What พี่โจหาย
เฮ้ย เวลาพายุทราย พายุทรายเร็ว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 กลับฐานก่อนกลับฐานก่อน เฮ้ย เดี๋ยว
<laughs> ผมเตรียมกลับบ้านตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอ เดี๋ยว โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย รุนแรงรุนแรง
ประเดิม
เดี๋ยว
ประเดิมวันแรกก็เจอพายุแล้ว
เออ เดี๋ยว โอ้
โอ้ผมไม่ดวงดีจริงๆพี่โจ
โดโดอยู่ไหน หาไม่เจอ
ไกลบ้านพี่แล้ว <laughs> จะถึงบ้านแล้ว
โอ้ย โอ้ย หิน อุ้ย หินกระเด็น หินกระเด็น โอ้ยหลบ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 ก่อนหลบก่อนโอ้ย อุ้ยอุ้ย ตาย อ้าวกลับมาเกิดใหม่ โอ้ย หินอุ้ย
โอเคผมซ่อนอยู่
ตาย
<laughs>
เดี๋ยว นี่พี่หลบในนี้ดีกว่า โอ้โห
นี่หลบกดหลุมเลย
นั่น คุณผู้ชมฮะ บอกไว้ก่อนว่าตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอพายุทรายมาก่อนนะโห เจอเลย <laughs> บ้าไปแล้ว โอ้เนี่ยฮะ ถ้าเจอพายุทรายนะฮะ อย่าให้โดนอะไรฟาดหน้าเด็ดขาดไม่งั้นตายเลย โอ้ อันตราย อันตราย หลบก่อน หลบก่อน ทำอะไรได้อะตอนนี้ <laughs> อย่าไม่กล้าออกมาเลยเนี่ย เดี๋ยวออกมาก็ตายอีกรอบหนึ่ง <laughs> จะบอกว่าเมื่อกี้ตายปุ๊บของ drop หล่นหมดเลยต้องกลับไปเอาใหม่ โอ
ผ้มมีบ้านอยู่แล้วผมมีบ้านอยู่แล้วตอนนี้
อยู่ในรูใช่ไหมนั่น
<laughs>
นี
โอ่เค
ว้าวิสวยอ่ะ ที่เขาบอกนะฮะ
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะนั่นมันอะไรพี่โจ
ว่า อะไรอ่ะ
<laughs> ทำไมต้นไม้เป็นกันวะ
เดี๋ยวเนี่ยฮะ ที่เขาสุภาอุ้ยเกือบตกหลุม
อัศจรรย์จริงๆ
นี่คือสุภาษิต ที่ว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีกว่าเสมอ
Amazing my goodness
นี่ สวยมากบอกเลย ใครที่ชอบแนวแบบ
เดี๋ยวนะ
อินดี้ภาพสวยๆนะฮะ ลองหาเล่นเกมนี้ดูฮะ สวยมาก
สวยมาก
โดโดไปไหนแล้ว <laughs> วิ่งไปวิ่งมา โอเค เดี๋ยว เราต้องหาแร่อันนี้ให้ได้ก่อน
แป๊บนึง
แร่ที่เรียกว่า compound เดินไปเรื่อยๆก่อน
คอมพาวคอนพาว
compound มันจะแร่มันจะเป็นลักษณะเป็นก้อนสีเทาๆ
มันคอมแมงโตปะ
มันจะเป็นก้อนกลมๆสีเทาๆ เดี๋ยวลองวิ่งไปดูก่อน ประเด็นคือของมัน
ก้อนสีเทา
drop แล้วมันหายไปไหน อยากให้ดูอันนี้ก่อน นี่ อยากให้ดูอันนี้ด้วย
ดูเลย
เพราะว่าอันนี้เอา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไว้ใช้สำหรับสร้างสิ่งก่อสร้างนะ มันก็คือเรซิน ดูดมาดูดมา นี่ดูเก็บไว้ก่อน เรซินนี้ก็เป็นอะไรที่จำเป็นมากใน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
การขยายฐาน
เดี๋ยวมันทำอะไร
อ้าวพลังงานหมดแล้ว
โอ้ แบตหมด
เนี่ยฮะ มันจะ ถ้าลักษณะแท่นอย่างนี้ก็คือมันจะงอกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่อยู่กับที่นั่น
กี่ปีพี่โจ กี่ปีงอกใหม่
กี่ปีไม่รู้ใช่
ไอตัวเนี้ย
วันสองวันมันก็เริ่มงอกขึ้นมาใหม่แล้วมั้ง แต่ว่ามันไม่ได้งอกแบบทั้งหมดไง อ้าว ตกหลุม โอเค เดี๋ยวพอดี
ไปไหนต่อได้
ต้องหาแร่ compound อ่ะ ไม่งั้นจะสอนต่อไม่ได้ <laughs> เพราะว่าก่อนอื่นเนี่ยมันต้องมีแร่เอาไว้สำหรับ craft ของที่เอาไว้ใช้กับตัวเองก่อน ประเด็นคือว่า
อย่างเช่น
อย่างเช่นแผง solar เซลล์นี่ที่แปะไว้กับหลังตอนนี้ แผง solar เซลล์นี้ก็คือทำให้เราสามารถใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ได้ ก็คือพลังงานไม่หมดนั่นเอง พูดง่ายๆ ตราบใดที่มีแสงอาทิตย์อยู่
ทำยังไงวะ
เนี่ยแหละเดี๋ยวต้องหาแร่ compound ก่อน มันจะมีให้ craft มันจะมีให้ craft อยู่ใน backpack นี่แหละ
ผมไม่ตายก่อนแล้วดิอากาศจะหมดแล้ว
อากาศจะหมดแล้ว บอกตรงๆว่ายังไม่เคยเดินไกลขนาดนี้เลยนะเนี่ย เพราะปกติมันต้อง
เกมนี้มีกฎเยอะมาก
ใช่ไหม โอ้ย ตายแล้วไม่เจออะไรเลยแถวนี้
ไปไหนดีไปไหนดี อุ๊บ
เฮ้ย
อุ๊บอุ๊บพี่โจพี่โจพี่โจ
เฮ้ยนี่ไงออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจน ดูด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 
ไหน
ดูดแล้วดูดดูดดูด
ไหนวะ
ข้างหน้านั่นน่ะ
ไหน
ข้างหน้าข้างหน้าไม่ใช่ตรงนั้นเออเออดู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  ดูแล้วดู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 
โอเคโอเครอตายแล้ว
โอเคดูกันดูกัน โอเค no power power อยู่นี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 ่สีเหลืองนี่ไงตรงนู้นน่ะ
สีเหลืองใช่ไหม
เอออ้าวทำไมอากาศหมดแล้วเหรอไวจัง
วัดอากาศ
นี่ อ้าว
โอเคสปาวใหม่
อ้าว ตายสิแง่เลย
เดี๋ยวนะ พี่โจอะไรมันอยู่ข้างล่างวะเนี่ย ข้างแบบเนี่ย
อ๋อพี่ขุดอันนั้นไง
โอเค
วิเรซินเรซิน เจอเรซินด้วยเก็บเก็บเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
สุดท้ายต้องรอพี่โจอยู่ดีเฮ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว ใช่ไหมวะเดี๋ยวดูก่อนนี่ไง ใช่ไหม
เดี๋ยวผมหาแร่รอกันหารอ
นี่ นี่ไงฮะเราเจอแล้วแร่ compound เนี่ยฮะมันจะเป็นลักษณะเป็นก้อนกลมๆสีเทาๆฮะนี่ดูดมาเลยแร่
กูยังไม่เห็นเลยเนี่ย
compound มันจะอยู่ตามพื้นดินนะฮะหมดพอดีชิบไก่ โอเค ประมาณนี้ก็พอละแล้วก็ เรา กลับฐานดีกว่า
แล้วก็กลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเดิน
เนี่ยผมรออยู่บ้านเนี่ย
เดินไกลนิดนึงเดินไกลนิดนึงเดี๋ยวเราต้อง
รอพี่โจอยู่บ้าน
craft เดี๋ยวเราต้อง craft สิ่งที่เรียกว่า solar เซลล์ให้โดโดก่อน เอาไว้ใช้ในยามจำเป็นอ๋อนี่ไงของ drop อยู่นี่ โอ้เต็มเลยโอเค วันนี้มาโดโดเดี๋ยวจะมาสอน
ไหนไหนไหน
ถ้า solar เซลล์ใช่ไหมให้กดปุ่ม Q ใช่มันก็จะมีลูกศรข้างล่าง ให้เลือกอยู่ให้เลือกไปที่คำว่า
โอเค
solar ไปที่ solar แล้วก็กดตรงกลางเลย นี่ไงมันก็จะได้ เอาไปไหนเอาแผง solar ติดไว้ที่หัวไหล่ ไปที่ติดที่หัวไหล่เออนั่นแหละนั่นแหละ นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยแหละเราสามารถ craft ได้สองอัน
อีกอันหนึ่ง อยู่ไหนแล้ว
เออเนี่ยแหละเดี๋ยวพอมีแสงอาทิตย์ปุ๊บมันก็จะทำให้ใช้พลังงานได้ไม่จำกัดค่อนข้างไม่จำกัดเออตราบใดที่มีแสงอาทิตย์เยอะต้นถ้าเป็นตระกูลต้นหญ้าเนี่ยก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าออร์แกนิกมา โอเคต่อมา
โอ้
เดี๋ยวมี compound เหลืออยู่พอดีเดี๋ยวเราจะ craft สิ่งที่เรียกว่า สายนี่
ไม่มีอะไรสร้างแล้ว
เสาหมุด เสาหมุดเอาไว้ทำนี่สายพานสายพ่วงอะไรพวกนี้โอเคก็คือใช้ compound เหมือนกันกดไปเลย นี่ได้แล้วเดี๋ยวจะมา สาธิตการใช้ให้ดูโอเคโดโดตามมาเดี๋ยวเราจะลงอุโมงค์กัน นี่ทางนี้เลย เนี่ยฮะเห็นสายโยงเยอะๆอย่างนี้เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ เลี้ยงพลังงานเชื่อมต่อกับชุดนะฮะนี่ทำทางลงไว้สไลด์
อุ้ย
ขาหักใช่ไหม
สไลด์ตรงไหนวะ สไลด์ตรงไหนวะเนี่ย
นี่เฮ้ยสายไม่ถึงเดี๋ยวขึ้นไปใหม่ <laughs> โอเคครับ
โอ้
สมมติว่าเราจะต่
โอเค
อเชื่อมจากเสานู้นมานะฮะเราก็กดตัว T ตัว T นี่ขึ้นมามันก็จะเป็น เสาลอยไปลอยมาให้ดูให้สังเกตที่เส้นนะฮะเส้นสีใสๆนะฮะมันก็คือระยะของสายพลังงานนะฮะเดี๋ยวเราปักสักตรงนี้แล้วกัน นี่ มีประโยชน์มากมายฮะเอาไว้การหลงทางได้ด้วยเพราะว่ามันมีแสงให้แสงสว่างตลอดเวลา
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว
โอ้ย อุ้ยไกลไกลไกลนี่เราก็จะแปะตรงนี้
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวถอยถอย
โอเค
เออพี่โจอันนี้มันอะไรเนี่ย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 
ไหนเอ่ย นี่ลงมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาหน้าผมเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นพวกเกี่ยวกับมันเป็นแร่หายากเป็นแร่อลูมิเนียมชื่อว่าลาเทไลท์เอาไว้สร้างพวกสิ่งของเนี่ยแหละที่ฐานแต่ว่า ก่
อ๋อ
อนที่เราจะ ใช้ไอ้ตัวเนี้ยมันยังเอามาใช้เลยไม่ได้ต้องเอามาถลุงก่อน ถลุงให้มันเป็นแร่ที่เราสามารถใช้ได้ถ้าลงชั้นใต้ดินเนี่ยมันจะเจอแร่อะไรแปลกๆเยอะแยะมากมายเลยโอเคเดี๋ยวเรากลับขึ้นไปก่อนเราได้แร่เรซินมาแล้วเราจะได้เริ่มทำสิ่งก่อสร้างอุ้ยเกือบหล่นก็เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนสมมุติว่าเราจะเริ่มต้นสร้างสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าเป็นท่อ
ตัวครับ
นี่เป็นท่ออย่างนี้ออกมากดคลิกซ้ายทีนึงมันก็จะเป็นท่อยืดออกมา มันต้องการอะไรบ้างต้องการเรซินในการเริ่มต้นนะฮะตอนนี้เราก็มีเรซินอยู่แล้วเป็น สีม่วงๆอย่างนี้นะฮะ โอเคเป็นสีม่วงเสร็จปุ๊บเราก็กดที่ตรงนี้ คลิกซ้ายทีหนึ่งนี่มันก็จะใช้ มันก็จะเป็นต่อพวกออกมาแล้ว แล้วก็การที่เรา
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
จะขยายเป็นฐานใหญ่อย่างเงี้ยก็คือต้องใช้เรซินอีก2 อัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันใช้เยอะจังก็ ในการก่อสร้างแต่ละครั้งมันก็ต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือไม่ต่างกัน โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ
ไม่ต่างกัน
นี่เอาเรซิน2อัน นี่มันก็จะได้ เป็นเขาเรียกว่า
เห็นไหมนะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ foundation เขาเรียกว่าเป็น รากฐานเอาไว้สร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยฮะมันก็จะมีสิ่งก่อสร้างให้เราเลือกสร้างได้มีหลายอย่าง
อ๋ออ๋อ
อย่างเช่นมีอะไรมี printer เอาไว้สร้างสิ่งประดิษฐ์เพิ่มเติมอื่นๆนะฮะ Research อันนี้สร้างไว้แล้วอยู่ฝั่งโน้นก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจอวัตถุแปลกประหลาดที่ไม่สามารถระบุได้เราก็เอามาค้นหาเผื่อจะได้แร่หายากเอามาใช้ Smelter นี่คือสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เป็น โรงถลุงแร่ใครว่ากันนี่ Vehicle Bay เอาไว้สร้างยานพาหนะต่างๆ เช่นรถ เครื่องบิน shuttle แล้วก็กระสวยอวกาศ โอเคหมดละ อันนี้พอดีตอนนี้เราก็จะสร้างในส่วนที่เรียกว่าโรงถลุงแร่นะฮะเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าต้องใช้แร่อะไรในการทำนะ อันนี้เราต้องหา compound เมื่อกี้ไปเจอ compound อยู่ตรงไหน โอ้โห ตรงนู้นโคตรไกลเลย เดินทางต่อ
เดินทางต่อ
เดินทางต่อ แรกๆอาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าต้องเดิน แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราสร้างสิ่งที่เรียกว่าเสาพ่วงแล้วฮะ เสาต่อสายพ่วงมาฮะ จะเรียกว่ายังไงก็ได้ แต่ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า tether tether จริงๆมันแปลว่า เชือกลาก เชือกพ่วงเชือกลากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เดี๋ยว
อยากดูจากหน้าคนคิดเกมมาก
ตรงนี้เริ่มไปไกลแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องนี่เราก็เริ่มต่อ นี่เชิญแล้วก็ <laughs> ต่ออย่างเงี้ยแหละ ไปเรื่อยๆ ยาวๆเลย
สดชื่นนะสิเชียว
สดชื่น เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีอ้าวไม่ถึง
ไหน
ถ้ามียานพาหนะเมื่อไหร่ปุ๊บนะ อันเนี้ยก็จะ
สบายเลย
สบายหน่อย ก็คือเอาไว้ใช้เฉพาะจุดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป แต่ตอนนี้เราต้องเดินด้วยสองเท้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนี่ต้องค่อยๆขยับ ถ้าจำไม่ผิด
งบน้อยครับช่วงนี้
ถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ฝั่งนู้น มันจะอยู่พื้นที่สีม่วงๆหน่อย โอเค
นำไปเลยท่านผู้นำ
เดี๋ยวดูก่อน
หลงแล้วผมว่า
ยังถูก ยังหรอกยังตราบใดที่เรามีสายอ้าวหมดพอดี
หลงใช่ไหมเนี่ย <laughs>
ไม่เป็นไร อันนี้คือจุดที่ใกล้ที่สุด โอเค เราจะวิ่งไป อยู่ไหนวะ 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 เฮ้ย เจออะไรอ่ะ
เอ้ยพี่โจนั่นมันอะไร
เฮ้ย เจอเรซินด้วย เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น เฮ้ยไม่มัน
เนี่ยอะไรเนี่ยพี่โจ
เหมือนซากยานเลยอ่ะ อ้าว เฮ้ย ออกซิเจนจะหมด อ๋อ นี่มันเพราะซากยานอวกาศเหรอ แสดงว่ามีคนก่อนหน้านี้มา อ๋อ นี่ไงเราก็สามารถสร้าง foundation ตรงนี้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาแล้วไม่รอด
เฮ้ย จะหมดละ
สงสัยเราจะไม่รอดด้วยกัน กลับด่วน
25% กลับด่วนกลับด่วนจำทางไม่ได้ แต่ว่าเมื่อกี้เจอเรซิน
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยเสาใหญ่วะ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งนี้
เฮ้ย อย่าพึ่ง เร็ว
เฮ้ยอย่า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 ไม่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 
ไม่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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าย
โอ้ no
ซิงไงครับ กลับมาใหม่ <laughs> เอ้า
เฮ้ยวาร์ปได้
ปัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปัดโทจะบอกว่า
ไม่ได้ผมวาร์ปได้
เฮ้ย จะบอกว่านี่ บอกว่า compound มาอยู่ข้างหลังเรา <laughs> หลังฐานเรานี่เอง เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอปั๊มพลังก่อน เฮ้ย เพิ่งเห็นจริงๆ เพิ่งเห็นจริงๆ ปกติไม่เคยเห็น เนี่ยมันจะมีหลุมข้างหลังอยู่ เออใช่เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยว
ไหน
แบ่งออกซิเจนให้โดโดเต็มละเดี๋ยวไปดูดทางนั้นกัน compound
เออทุกวันนี้ออกซิเจนเป็นกระป๋องแล้วนะ
อุ้ยเต็ม เออเต็มเลยตรงเนี้ย ไอเราก็เดินสักไกลเลย
ไหนวะ ไหนวะ
เนี่ยมาตรง
หาพี่ไม่เจอเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา
หลงละผมหลงละ
ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมี waypoint บอกอยู่ว่าใครอะไรอยู่ตรงไหนอย่างไรสีฟ้าๆเนี่ยมันจะเป็นไอคอนอยู่นี่แหละเราก็
เห็นไอคอนบ้านอะ
นี่แหละเราก็ดูดไป นี่ compound
พี่เอาจริงนะพี่โจไม่เห็น ไม่เห็นจริงเว้ย
ไม่เห็น เฮ้ยทำไมไม่เห็นอ่ะเนี่ยพี่ก็เห็นโดโดวิ่งอยู่ตรงนู้นเนี่ยมันเป็นไอคอนวิ่งอยู่เออ
อ๋ออ๋อ
โอเคตอนนี้เราก็ได้ในส่วนของ ตัว compound แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาสร้าง smelter กัน ต้องหยิบมาใส่เองใช่ไหมนั่นไง โอเค นี่ ว่า
เครื่องอะไรพี่โจ
เครื่องถลุงแร่เรียกว่า smelter ก็คือการที่เราจะเริ่มกระบวนการเนี่ย เราต้องหาสิ่งที่เรียกว่า energy ก่อน
Energy
หาพลังงานมาหา power มาใส่อันนี้ก็จะเป็นแร่ที่เราต้องการ จะถลุงนะฮะอันนี้เราเก็บในส่วนของไอตัวทองแดงมาเดี๋ยวเราก็ต้องไปหา พลังงานมาใส่พลังงานก็คือไอตัวที่มันเป็นแท่นสีเหลืองๆเนี่ยแหละ ไอตัวแผ่นสีเหลืองๆเอามาประกบอันนี้ก็เป็นอีกถ้ำหนึ่งที่ขุดไว้ก่อนหน้า เนี่ยฮะสีสันแบบสวยๆงดงามมาก นี่เราก็มีทางลงเพิ่งทำไว้ ค่อยๆลงค่อยๆลง โอเค เดี๋ยวหาก่อนทำไมเจอแต่ออกซิเจน อ๋อนี่ไง Energy อยู่ข้างบน นี่ได้แล้ว power นะฮะโอเค เนี่ยเราก็ใช้ power ตัวนี้ก็ได้ในการเขาเรียกว่าอะไรนะเอามาใช้เป็นพลังงานทดแทนเฮ้ยอันนี้อย่าเพิ่งลงไฟนะเพราะว่ามันเป็นพิษพี่เคยแล้วมันพ่นพิษใส่พี่เดี๋ยวค่อย
ขังพี่ไว้ข้างล่าง
ปรับปรุงทางขึ้นเออใช่จะบอกว่า วิธีที่จะทำให้สร้างพื้นดินขึ้นมาฮะก็คือกด alternate ค้างไว้แล้วก็ กดคลิกซ้ายเลยนี่มันจะเป็นการเพิ่ม
เหรอ
พื้นที่ ให้กับดิน นี่สวยงาม แต่ถ้าอยากเก็บรายละเอียดให้มัน เรียบๆหน่อยก็คือกด Ctrl ค้างไว้นี่มันก็จะเป็นเรียบๆนี่ smooth ขึ้น สวยงามสวยงามก็หลักการก็คือเหมือนกับว่ามันจะดึงพื้นที่รอบๆให้มันดึงพื้นที่ขึ้นมารอบๆให้มัน เรียบๆนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ นี่ power เอามาใส่ เนี่ยนะ มองไม่เห็น นี่ มันจะเป็น เกจสีเหลืองขึ้นมา โอเค แล้วก็ นี่แล้วก็เอาแร่มาใส่ อ๋อ นี่ไงได้แล้ว เนี่ยต้องให้พลังงานแบบเต็มจริงๆอ่ะ แล้วก็กด นี่ โอ้ย ยังค้างอยู่ นิดนึง นิดนึง เอ๊ะ หรือว่าได้แล้วอะ เนี่ยฮะ มันก็จะได้แร่ที่เรียกว่าแร่ทองแดงอะ แร่ copper มา แล้วก็สามารถเอาไปสร้างสิ่งก่อสร้างได้ เนี่ย มันก็จะมี อันนี้ปรินเตอร์เราต้องการ2อัน เดี๋ยวต้องเก็บ energy อีกหน่อยนึงอะ ต้องเก็บพลังงานอีกหน่อยนึง
พี่โจอะไรอยู่ข้างล่างอะไรในหลุมเนี่ย
ไหนเอ่ย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เนี่ย
อ๋อ เออ มันเหมือนกับว่ามันเป็น เหมือนพืชหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
มาพืชมาขยับตรงนี้
อุ้ย เอาอะไรมาเกมอวกาศมันเจออะไรแปลกๆตั้งเยอะ เนี่ยต้นไม้ยังแปลกๆเลยเนี่ย <laughs> แรกๆมันจะอย่างเงี้ยฮะ มันต้องวิ่งไปวิ่งมาก่อน แต่ถ้าเราสร้างรถได้เมื่อไหร่นี่คือแบบ โอ้โห วิ่งลุยโลด
สบายวันนี้ถึงยันหน้า
โอเค ใส่
ไหนวะมึงจะทำอะไรต่อ
เดี๋ยวปั๊มออกมาอีกอันหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะได้สร้าง ถ้าในส่วนของ ตัวสร้างยานพาหนะเนี่ยยังทำไม่ได้เพราะว่าต้องใช้อลูมิเนียม เดี๋ยวเราค่อยไปหากัน เดี๋ยวเราจะปริ้น เดี๋ยวเราจะทำเป็นตัวปรินเตอร์ขึ้นมาก่อน อ่ะจะไม่เต็มอ่ะ
เนี่ย
อีกหน่อย อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง
copper ไม่ใช่นะพี่โจ
เออ ทำ copper
แต่ copper
ใช้ได้หรือยังวะ น่าจะใช้ได้แล้วมั้ง เดี๋ยวขอลองดูก่อน นี่ อันนี้เราก็เอา copper มาใส่ ได้ละ
อืม โอ้ย
อ๋อ มันดึง energy ใช้กันได้
โอ้
อ๋อ นี่ไง เฮ้ย นี่ไงสร้างแผงอันนั้นได้ละ แผง solar
solar
แผง solar นี่คลังเก็บของ นี่กังหันลม wind turbine wind turbine
ลม
นี่แบต ถังแบตเตอรี่อันใหญ่ สุดยอด
สร้างเลย
นี่ generator generator โห ยังมี นี่ฮะ เราสร้าง เบาะได้ เบาะนี้เอาไว้สร้างกับ เอาไว้แปะกับรถ วิสร้างได้หลายอย่างเลยบอกตรง แต่ว่าถึงยังไงก็ต
เห็นภาพเลย
้องหา material มาใส่อยู่ดี ซึ่งเอาไว้คราวหน้าละกันนะฮะ เพราะว่ามันมีอะไรอีกต้องทำอีกเยอะแยะมากมาย อันนี้คือเป็น หลักๆพื้นฐานก่อนนะฮะ ในการเอาชีวิต ใช้ชีวิตในห้วงอวกาศแห่งนี้ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นอะไรที่ ฟินมาก โดยเฉพาะบรรยากาศรอบๆ นี่เห็นดาวไหม ดาวสีฟ้าๆเนี่ย เราสามารถเดินทางไปบนดาวดวงนั้นได้ เพียงแต่ว่าเราต้องสร้างสิ่งที่จริงจริงจริงเพียงแต่ว่าเราต้องสร้างสิ่งที่เรี้ยกว่า
จริงดิ โอ ย
ยานอวกาศก่อน Spaceship
<laughs> คงอีกยาวไกล
คงได้เล่นกันยาวๆฮะ ก็ถ้าคุณผู้ชมชอบเกมเนี้ย เกม astroneer อันเนี้ยฮะ อยากสำรวจอวกาศไปกับเราฮะ อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะ เพื่อว่าในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะได้ดำเนินการ สร้างรถหรือยานพาหนะเพิ่มเติม แล้วก็สร้างสิ่งของ ใหม่ๆอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราโดโด้ด้วย อ้าวไปไหนละ โดโด้ไปไหนละ
ตกแต่งอยู่พี่โจ ตกแต่งภูเขาอยู่รูปร่างมันใช่เลย
แต่ง ใช่เลยใช่ไหม
ใช่จริงๆ
ใช่จริงๆใช่ไหม
<laughs>
โอเคครับ ก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะ ถ้าอยากจะดูการผจญภัยของเราในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ จอ padzang และโด Dodo Phimunkhan ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย